อันนี้ก็จะเป็น เสื้อปอกนะครับผมนี่ ที่พี่บอกมันมีความเงาและความสากกันปะแล้วก็อันนี้เป็นชักเดิมผ่าแค่ก้านอย่างเดียวตรงนี้เห็นไหมนี่รอยผ่า ไม่ต้องผ่าทางฉีดน้ำมันแล้วก็ไม่ต้องผ่าตรง ร่องก้านที่กว้างกว่าเดิมไม่ต้องนะครับเพราะเป็นชักเดิมแต่ถ้าวันหนึ่งน้องอยากจะทำเป็นชัก มีชัก3ชัก5อะไรก็ว่าไปเนี่ยน้องก็ต้องดูด้วยว่ามันจะชนทางเดินน้ำมันทางฉีดน้ำมันหรือเปล่าชนก้านชนข้อหรือเปล่า พี่เซ็ตให้เรียบร้อยแล้ว นี่ งานพี่แบบนี้ อันนี้พี่เซ็ตให้เรียบร้อยดูเบ้าฝานะครับใช้แบบนี้ คือทุกฝาพี่เป็นคนเซ็ตเองหมด พี่จะไม่ปล่อยผ่านเลยแต่ละฝาเพราะพี่เป็นคนจู้จี้เรื่องงานอ่ะพี่เป็นคนแบบ ข้ามไม่ได้มองข้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าพี่เห็นอะไรไม่โอเคไม่ดีไม่สวยตามที่พี่ต้องการแล้วพี่ก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าทุกฝาพี่จะต้องเน้นนะต้องเน้น ประกอบเสร็จต่อให้เป็นชุดคิดเราก็ต้องเช็ควาล์วเกี่ยวชนหรือเปล่าเพราะบางทีเรามั่นใจว่าเราประกอบถูกแล้วเราอาจจะประกอบผิดก็ได้ นะครับผมอย่าชะล่าใจนะเพราะว่า บางทีนอนน้อยหรือเบลอหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะทำให้เราประกอบผิดได้นะเป็นได้นะครับอันนี้ไม่ใช่พูดตลกนะอันนี้คือเรื่องจริงนะ ขนาดช่างระดับประเทศรุ่นน้องเนี่ยมันทำมันยังใส่กระเดื่องวาล์วเอาไอดีไปใส่ไอเสียไอเสียไปใส่ไอดีเลยเพราะมันเบลอร์มันนอนน้อยมันไม่ใช่มันไม่รู้นะมันรู้แต่มันนอนน้อยไงมันก็รีบทำอะเบลออะคนมันเบลอคนไม่ได้นอนอะอันนี้ก็ข้อควรระวังและที่สำคัญสมมุติบล็อกเครื่องตัวเก่าทำ54มิลมันแน่นอนมันขึ้นมาแค่4มิลเองมันใช้ต้นทุนในการทำอะน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ บล็อกเครื่องตัวใหม่จะทำ54มิลเนี่ยมันกระโดดขึ้นไปเลยนะกระโดดจาก47มิล มา54มิลมันกระโดดมาตั้งกี่มิลอ่ะ17 18 19 50 51 52 53 54 7มิลอ่ะ สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด 110i บล็อกเครื่องตัวใหม่ตัว 2021 ถึง 2025 ปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าท่อนตรงมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ ไล่ยังไง GPS 158 บวกนะครับผมอันนี้จะเป็นท่อนตรงแล้วก็เดี๋ยวมี guideline แนวทางให้ด้วยว่าไล่ยังไงนะครับและข้อควรระวังตรงไหนและมีข้อแตกต่างยังไงนะครับกับบล็อกเครื่องตัวเก่านะครับและทำไมของบล็อกเครื่องตัวใหม่ถึงแพงกว่านะครับเดี๋ยวมาบอกให้หมดเลย วิดีโอนี้นะครับผมทั้ง 110i บล็อกเครื่องตัวใหม่กอม Super Cub แล้วก็ปาวานบล็อกเครื่องตัวใหม่สามารถดูวิดีโอนี้ได้เลยนะครับของใช้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับแบบด่วนๆเลยแบบเร่งด่วนเลยนะครับ พี่ย้ำเสมอว่าวิดีโอนี้ให้ทุกคนจับใจความและว่าฟังให้ละเอียดนะถือว่าเป็น guideline และแนวทางและข้อควรระวังด้วยเพราะว่าพี่เห็นหลายๆคนแล้วช่างหลายๆคนโพสต์มาลูกค้าหลายๆคนโพสต์มานะครับผมพี่เลย อยากจะทำวิดีโอนี้เพื่อเตือนสติหลายๆคนด้วยแล้วกันนะครับโอเคเรามาลุยกันเลยแบบด่วนๆเลยอันนี้ก็จะไปกรุงเทพ นี่ลาดกระบัง ขอบคุณมากน้องไปลาดกระบังนะโอเคจัดไป เดี๋ยวเกินก่อนชุดนี้นะครับน้องคนนี้เขาไม่ได้สั่งทั้งหมดนะเขาสั่งแค่ฝาเสื้อลูกแล้วก็สปริงคลัตช์นะครับผมแคมสปริงวาล์วเขาไม่ได้สั่งนะผมเพราะว่าเขามีแล้วสั่งแล้วนะครับผมแล้วก็ มีก้านเขาก็สั่งแล้วมีหลายๆอย่างที่สั่งแล้ว เดี๋ยวพี่เริ่มเกินแล้วพี่ก็พยายามพูดให้ไวที่สุดนะเพราะวิดีโอนี้เดี๋ยวมันจะนานไปนะครับผมโอเค น้องคนเนี้ย ฉลาดแล้วก็พี่เคยแนะนำหลายๆคนไปว่าสั่งอะไรหรือทำอะไรเนี่ยไม่จำเป็นต้องสั่งตูมเดียวสมมติชุดนี้ราคาสมมตินะสมมติตีกลมไป6,000 สมมตินะ 6,000 สมมตินะอันนี้สมมติไม่ได้ราคาจริงนะสมมติชุดนี้ 6,000 เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่สามารถจะหาเงิน 6,000 มาซื้อทีเดียวได้ เราก็แค่เรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากทำ 5C เป้าหมายเราคืออยากทำ 5C ยังไงผมก็อยากทำ 5C บล็อกเครื่องตัวใหม่ แต่ผมไม่มีเงินก้อนทำยังไงล่ะเราก็สั่งไง แคมแค่ตัวหนึ่ง มีเงินก็สปริงวาล์วต่อไปก็หัวฉีดต่อไปก็เรือนต่อไปก็สปริงคลัตช์ต่อไปก็เสื้อลูกต่อไปก็ฝาแค่นี้เองง่ายๆถ้าเราตักหมุดหมายไว้แล้วเราจะทำ 5C ยังไงเราก็จะทำ 5C นะครับไม่จำเป็นต้องเงินตุมเดียวสั่งไปทีละอย่างสะสมไปสะสมไปลูกค้าพี่หลายๆคนก็ทำแบบนี้แล้วพี่ก็แนะนำหลายๆคนทำแบบนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อตูมเดียวนะครับถ้าคนอยากจะแต่งรถจริงๆอ่ะเพราะพี่เจอลูกค้าหลายๆหมื่นคนหลักแสนคนอ่ะพี่รู้ว่า แต่ละคนแบบไหนนะครับผมพี่ก็เลยแนะนำอย่างนี้นะครับโอเค อ่ะเริ่มมาเลยเรื่องอะไรนะครับผมอันนี้ก็เสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบเลยนะ พี่บอกงี้ว่าของที่ถูกอ่ะที่เขาขายทั่วไปตามแอปอ่ะพี่บอกงี้ว่าของเขาพยายามทำเลียนแบบ ให้เหมือนกับของที่แพงแน่นอนเพื่ออะไรเพื่อให้ได้กำไรเพื่อให้ได้รู้ว่าเขาขายของได้ซึ่งมันราคาของมันสมมุติว่า เสื้อลูกเขาขายอยู่ 1,600 งานแบบตัวดีเลยนะ 1,600 ถึง 1,600 อัพขึ้นไปถึง 2,400 แต่ว่าตามแอปทั่วไปเขาขายอยู่ประมาณ 1,100 เราก็ต้องเข้าใจเลยว่ามันต่างกันเพราะอะไร นะครับผม เพราะบางคนเป็นลูกค้าเนี่ยไม่สามารถจะดูข้อแตกต่างได้เลยว่าคุณภาพเนื้องานเป็นยังไงบางทีอ่ะรูปเขาใช้รูปอีกรูปหนึ่งแต่ของมันส่งมาก็คืออีกอย่างหนึ่งมันคือไม่ตรงปกอ่ะนั่นคือข้อควรระวังพี่เลยแนะนำว่าซื้อของจากใครอะไรที่ใครอ่ะดูหน้างานเขาดูความเป็นไปได้เขาดูความน่าเชื่อถือของเขาด้วยนะครับผมอันนี้คือข้อควรระวังที่เราสามารถจะป้องกันตัวเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อของพี่นะซื้อของใครก็ได้แต่ว่าอันนี้แหละคือใจความที่พี่อยากจะบอกนะครับเพราะว่าหลายๆคนพี่เห็นแล้วสงสารทั้ง คนที่ไปทำสงสารทั้งช่างมีทั้งสองประเด็นเลยเดี๋ยวพี่มาพูดให้ฟังนะครับอันนี้ก็จะเป็น เสื้อปอกนะครับผมนี่ ที่พี่บอกมันมีความเงาและความสากกันปะแล้วก็อันนี้เป็นชักเดิมผ่าแค่ก้านอย่างเดียวตรงนี้เห็นไหมนี่รอยผ่าไม่ต้องผ่าทางฉีดน้ำมันแล้วก็ไม่ต้องผ่าตรง ร่องก้านที่กว้างกว่าเดิมไม่ต้องนะครับเพราะเป็นชักเดิมแต่ถ้าวันหนึ่งน้องอยากจะทำเป็นชัก มีชัก3ชัก5อะไรก็ว่าไปเนี่ยน้องก็ต้องดูด้วยว่ามันจะชนทางเดินน้ำมันทางฉีดน้ำมันหรือเปล่าชนก้านชนข้อหรือเปล่าก็ต้องดูด้วยนะดูเสาเสื้อดูเสาข้างดูโซ่ให้ดีนะครับอันนี้พี่ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็ประเก็นกระดาษก็ลองหนึ่งไอ้ประเก็นสังกะสีมันเป็นสังกะสีรุ่นใหม่อ่ะ ประเก็นสังกะสีเนี่ยที่เป็นสีดำๆเนี่ยที่มันชุบ สารมันเนี่ยถ้ามันร่อนมันขูดมัน ถลกหรือมันอะไรแล้วแต่นะครับทากาวนะครับทากาวที่ประเก็นแล้วก็ใส่ไปทั้งซ้ายทั้งขวาทากาวแล้วก็ประกอบเข้าไปได้นะครับบางๆพอนะ โอเคอันนี้ก็คือแคมตามสเปคเลยแคมเนี่ยพยายามเลือกให้ตามสเปคของเครื่องยนต์นะถ้าเราเลือกไม่ตามสเปคของเครื่องยนต์สมมุติเราทำ54แล้วตอนเนี้ยเราใช้แคม50ถามว่าใช้ได้ขี่ได้ไหมได้มีความแรงเพราะขนาดซีซีของลูกสูบเบ้าฝาหรือฝาทำมาแต่อย่าลืมว่ามันอาจจะคลายไม่ทันดูดเข้าดูดเข้าดูดออกไม่พอมันก็เลยทำให้รถเราวิ่งได้ไม่ 100% ประสิทธิภาพของมัน พอเข้าใจนะเอาแบบด่วนๆเลยอันนี้คือฝาสูบ พี่เซ็ตให้เรียบร้อยแล้ว นี่ งานพี่แบบนี้ อันนี้พี่เซ็ตให้เรียบร้อยดูเบ้าฝานะครับใช้แบบนี้ คือทุกฝาพี่เป็นคนเซ็ตเองหมด พี่จะไม่ปล่อยผ่านเลยแต่ละฝาเพราะพี่เป็นคนจู้จี้เรื่องงานอ่ะพี่เป็นคนแบบ ข้ามไม่ได้มองข้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าพี่เห็นอะไรไม่โอเคไม่ดีไม่สวยตามที่พี่ต้องการแล้วพี่ก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าทุกฝาพี่ต้องเน้นนะต้องเน้น นะครับผมอันนี้เบ้าฝาพี่ก็ทำอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเซตให้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบได้เลย ก็แหวนรองเบาวาล์วไอเดียเสียใส่เหมือนเดิมซิงเกิลวาล์วนี่สมควรจะเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนไปได้เลยแล้วก็ใส่สปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวจบไม่ต้องใส่ซ้อนตัวในเพราะว่าสปริงวาล์วที่ร้านเนี่ยมีหลายเบอร์มีตั้งแต่ลูกเดิมยัน open น่ะไม่ใช่มีแค่เบอร์เดียวนะครับรูปร่างมันเหมือนกันจริงแต่ว่า ขนาดค่า K ค่าความแข็งไม่เหมือนกันนะครับ นะครับต่อมาก็คือจริงๆแล้วในชุดเนี้ยน้องเขามีก้านสลัก13อยู่แล้วอันนี้เป็นเสื้อลูกสลัก13นะเพราะของเดิมมัน12ใช่ไหม12ไม่แนะนำอยู่แล้วทำ54อ่ะตั้งแต่53ขึ้นมานี่ก็ไม่แนะนำแล้วจะใช้ก้านเดิมนะครับควรจะเป็นสลัก ปลายก้านเนี่ย13หรือเป็นก้าน13มิลน่ะสลักปลายก้านนะครับสมควรจะต้องเปลี่ยนแต่อันนี้น้องเขามีอยู่แล้วน้องก็สั่งของทีละอย่างป่ะไม่จำเป็นต้องโยนของทีเดียวนะครับผมแล้วก็ประเก็นฝาทองแดงก็ทากาวด้วยนะครับแล้วก็สปริงคลัตช์อันนี้พี่ก็บอกน้องเขาว่าสปริงคลัตช์ตัวเนี้ย เป็นของแต่งเอาไปใส่ได้ test รถได้ดูทรงรถได้แต่สมมุติถ้าเราจะแบบว่าเอ้ยอาจจะเอาแบบชัวร์เลยเอาแบบว่าหนึบๆเลยกระเด้งกระเด้งกระดอนเลย แนะนำเป็นชุดคลัตช์ลังคลัตช์ยกชุดของที่ร้านก็มีนะครับเฟืองคลัตช์แท้ 1,900 นะราคาแพงหน่อยนะครับแต่จบเลยนะครับสำหรับลูกใหญ่นะครับผมลูกเดิมยังลูกใหญ่มีแหละแต่ว่างบของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับอันนี้น้องก็พี่ก็เลยบอกว่าน้องเอาอันนี้ไปใส่ไปดูก่อนแล้วก็ดูทรงรถไล่รถดู test รถดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีงบเราก็ค่อย ขึ้นชุดคลัตช์อันนู้นอันนี้คือไลฟ์สไตล์พี่จะไม่ยัดของลูกค้าเอาตามความจำเป็นแล้วก็เอาตามงบของลูกค้าให้มันไปได้มันไปได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อมาก็คือเรือนถามว่าต้องใช้เรือนเท่าไหร่ใช่ป่ะถ้าเรือนเดิมเนี่ยแนะนำ29ถึง30นะ ถ้าเป็นไปได้ควรจะ30 30ก็ต้องสวมปากสวมปอกแล้วก็ขวานเพราะว่าของเดิมมันทะลุแน่นอนนะครับผมแต่ ถ้าเป็นไปได้ให้ชัวร์ให้ดีเลยอ่ะ ใช้เรือน CBR ดีกว่าเรือน CBR แล้วก็แต่งคอลีดแต่งแป้นรองกันแมคคาไลท์หรือกันความร้อนตรงเนี้ยด้วยเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวตรงฝาเนี่ยความร้อนมันจะขึ้นไปถึงคอลีดคอลีดแล้วจะขึ้นไปถึงเรือนอาจจะทำให้รถเราเนี่ยที่ไล่น้ำมันมาพอดีแล้วอาจจะเป็นบางเลยหรือรถเราที่หนาอยู่แล้วอาจจะเป็นบางหรือพอดีก็ได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่ามันจะร้อนขึ้นเรือนรถมันจะร้อนไปหมดนะครับผมแนะนำว่ามีเป็นกันความร้อนแล้วสำหรับคนที่ใช้เรือนเดิมคว้านเป็นปาก29 30เนี่ยคอลีดก็ต้องพอกมหาอุด หรืออีพ็อกซี่เนี่ยพอกไว้แล้วก็ค่อยแต่งยังไงก็ทะลุนะครับผมแต่ถ้าเป็นไปได้เรือน CBR แล้วก็คอลีด ตรงรุ่นของมันดีกว่านะครับแล้วก็เจาะเยื้องเจาะอะไรให้มันใส่ในฝาได้นะครับผมอันนี้เอาด่วนๆไวๆเลยนะโอเคเดี๋ยวแล้วก็ทีนี้มาเรื่องระยะวาล์ว ไอดี เสียเนี่ย 0.08 ทั้ง ไอดี เสียเลยนะครับผมนะครับประกอบเสร็จต่อให้เป็นชุดคิดเราก็ต้องเช็ควาล์วเกี่ยวชนหรือเปล่าเพราะบางทีเรามั่นใจว่าเราประกอบถูกแล้วเราอาจจะประกอบผิดก็ได้ นะครับผมอย่าชะล่าใจนะเพราะว่า บางทีนอนน้อยเริ่มเบลอเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจจะทำให้เราประกอบผิดได้นะเป็นได้นะครับอันนี้ไม่ใช่พูดตลกนะอันนี้คือเรื่องจริงนะ ขนาดช่างระดับประเทศรุ่นน้องเนี่ยมันทำมันยังใส่กระเดื่องวาล์วเอาไอดีไปใส่ไอเสียไอเสียไปใส่ไอดีเลยเพราะมันเบลอร์มันนอนน้อยมันไม่ใช่มันไม่รู้นะมันรู้แต่มันนอนน้อยไงมันก็รีบทำอะเบลออะคนมันเบลอคนไม่ได้นอนอะอันนี้ก็ข้อควรระวังส่วนทีนี้เรื่องท่อนล่างก็ไม่ต้องทำอะไรเดิมๆนั่นแหละเปลี่ยนเฉพาะก้านพอแล้วก็ระบบคลัตช์ก็ตามที่พี่บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็คลัตช์125นะครับเฟืองคลัตช์แท้ของที่ร้านก็มีนะครับหรือนะครับผม อีก2อย่างที่ อย่าลืมเด็ดขาดคือปั๊มติ๊กแล้วปั๊มน้ำมันเครื่องแต่ง2อย่างนี้อย่าลืมนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งช่วยให้น้ำมันเนี่ยขึ้นฉีดเชื้อ ฉีดขึ้นเสื้อฝาได้ดีขึ้นลดโอกาสเบรกติดนะครับอุณหภูมิความร้อนก็จะเย็นลงนะครับผมแล้วก็ ปั๊มติ๊กช่วงท้ายเกียร์นะครับ สำคัญนะท้ายเกียร์แต่ละเกียร์การบิดคันเร่งเรียกรอบขึ้นไปเนี่ยหรือว่าการเบิ้ลตั้งแต่หัวเกียร์เหยียบหัวเกียร์ออกไปเนี่ย ทุกอย่างสำคัญสัมพันธ์หมดบางทีอ่ะถ้ามันน็อกหรือว่ามันจ่ายไม่ทันเมื่อไหร่อ่ะปั๊มติ๊กมันยิ่งทำงานหนักพอมันทำงานหนักมันยิ่งร้อนทำให้ถังน้ำมันบางคนร้อนเลยน้ำมันเชื้อเพลิงบางคนร้อนเลยอุ่นๆเลยเพราะอะไรเพราะปั๊มติ๊กมันทำงานหนักเกินไปแนะนำว่าปั๊มติ๊กของที่ร้านก็มีนะครับ 5.5 บาร์แท้เนี่ย มันปั่นนิดเดียวมันก็ฉีดได้เต็มแล้วอะพอเข้าใจป่ะฉีดได้เต็มประสิทธิภาพของมันแล้วมันไม่ต้องแบบขยี้มากอะพอเข้าใจ feel ไหม ทีนี้ เรื่องท่อเนี่ยนะครับผมก็ ยึดไปได้เลยนะครับผม28ยาวมาเลยได้28ยาวเลยก็ได้นะหรือว่า28แล้วก็29หรือว่า28 29 30นะครับเข้าจุก30เข้าปลายท่อ30ไส้ท่อ30 31ห้ามเกิน32ออกจุก33หรือ34ประมาณนี้ใช้ได้นะครับผมส่วนสเตอร์ยึดไว้ได้เลยนะครับผม 14 26 ไปก่อน ยังไงก็ตัดกระจุยกระจายอยู่แล้ว ถ้าไป remap รอบห้ามเกิน 12,000 15,000 ห้ามเกินนี้เด็ดขาดนะครับ ขี่สนุกทน แล้วก็ซิ่งด้วยนะครับผมนะครับ GPS ได้อยู่แล้วนะครับผม 158 บวกอย่างที่พี่บอก ถ้าเป็นรถลงเป็นล้อแม็ก ยางเดิมเลยเป็นรถสไตล์ touring รถแบกสัมภาระเลย GPS ก็บวกลบ 5-10 นะครับลบลงมา 5-10 นะครับเป็นเรื่องปกติเพราะน้ำหนักเยอะเพราะมันเป็น body รถเดิมเลยนะครับทีนี้มาเรื่องคำถามว่ามันแตกต่างกันยังไงกับบล็อกเครื่องตัวเก่านะครับผมบล็อกเครื่องตัวเก่าเนี่ยนะครับผม ลูกเดิม บล็อกเครื่องตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ย110 ซีซีเท่ากันนะครับผมตีมกลมไป110 ซีซีมันไม่ถึงหรอกแต่110 ซีซีเท่ากันแต่อย่าลืมว่าบล็อกเครื่องตัวเก่าเนี่ยลูก50 มิล บล็อกเครื่องตัวใหม่ลูกแค่47 มิลแต่ทำไมมันถึง110 ซีซีเพราะมันมีช่วงชักที่ยาวกว่า อันนี้คือข้อแตกต่างกันและที่สำคัญสมมุติบล็อกเครื่องตัวเก่าทำ54 มิลมันแน่นอนมันขึ้นมาแค่4 มิลเองมันใช้ต้นทุนในการทำน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ บล็อกเครื่องตัวใหม่จะทำ54 มิลเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาเลยนะกระโดดจาก47 มิล มา54 มิลมันกระโดดมาตั้งกี่มิลอ่ะ17 18 19 50 51 52 53 54 7 มิลอ่ะ ซึ่งแน่นอนไอ้นู่น up มาแค่4 มิลอันนี้ต้อง up ถึง7 มิลแน่นอนขนาดลูกที่ใหญ่กว่า ของมันก็ต้องใช้ของที่ยิ่งดีกว่าเพราะว่ามันมีขนาดลูกที่ใหญ่กว่าเมื่อไหร่นะครับคุณภาพของที่ต้องใช้มันก็ต้องดีกว่า มากเท่านั้นเพราะว่าการรับรอบแรงเสียดสีเสียดทานความร้อนอุณหภูมิหรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องมีอะไรที่ทนกว่าเพื่อรับให้ได้ไม่นั้นมันวิ่งไม่ได้แล้วก็โอกาสพังโอกาสเสียหายเยอะนะครับผมและที่สำคัญบางคนน่ะ สมมุติอีกร้านหนึ่งทำสมมุติทำ54บล็อกเครื่องตัวใหม่เขาคิดกันหมื่นครบทุกอย่างเลยนะ 15,000แต่อีกร้านหนึ่งเขาคิด 9,000 บางคนเข้าใจนะบางคนงบไม่เท่ากันแล้วบางคนก็ไม่ได้มีงบสูงขนาดนั้น พี่แนะนำว่าซื้อไปทีละอย่างตามที่พี่บอกหรือ นะครับผมดูให้ดีก่อนเพราะว่าเห็นโพสต์กันทุกวันเลย ทั้งฝ่ายช่างทั้งฝ่ายลูกค้าโพสต์ทุกวันเลย เห็นของถูกเป็นยังไงล่ะเนี่ยผมไม่น่าเห็นกับของถูกเลยนู่นนี่นั่น เราต้องเข้าใจว่าของถูกอ่ะ ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ดีเสมอไปถูกต้องแต่ส่วนมากมันก็จะไม่ดีไง พอเข้าใจปะส่วนมากมันจะไม่ค่อยดีอ่ะมันพอใช้ได้แต่มันจะมาเทียบกับของที่ว่าเกรดลูกสูบคุณภาพของดีๆมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกไม่นั้นเขาไม่ดีราคาของไปถึงขนาดเกือบครึ่งหรอกพอเข้าใจ feel ไหมนะครับผมคุณภาพหน้างานชื่อเสียงเขาอ่ะมันอยู่ในนั้นไง นะครับผมบางคนก็เข้าใจแหละไม่รู้ว่าเฮ้ยของมันก็เหมือนกันเลยร้านนี้ 9,000 เองร้านนู้นตั้ง 15,000 16,000 ของก็เหมือนกันเลยลูกทรงอะไรก็เหมือนกันลูกทรงทุกอย่างของถูกพยายามทำให้เหมือนของแพงเสมอไปอยู่แล้วเพื่อเขาจะได้ขายได้ไงเพราะเอ้ยร้านนี้ถูกกว่าเพราะมันถูกกว่าแล้วก็เหมือนกันด้วยแต่คุณภาพมันต่างกันไง เหมือนกันเหมือนกับของ ของก๊อปกับของแท้นั่นแหละอย่างของก๊อปพยายามทำให้เหมือนแท้ทุกอย่างแต่คุณภาพอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันไงอันนี้คือเข้าใจไหม และอีกอย่างนะบล็อกเครื่องตัวใหม่ตอนนี้ที่มันแพงกว่าเพราะว่ามันเป็นรถที่ใหม่ถ้าบล็อกเครื่องตัวเก่าเนี่ยปี 2009 มาถึง 2020 มันตั้งกี่ปี11 ปีแล้วอะรถมันใช้มานานแล้วโมนของเสื้อลูกหรือว่าแม่พิมพ์อะของฝาของอะไรก็แล้วแต่ของแคมก็แล้วแต่มันใช้งานมานานแล้วแล้วก็มันมีคู่แข่งเยอะแยะไปหมดแล้วมันก็ต้องดั้มราคาเพื่อจะขายได้ เพราะเขาได้ต้นทุนตรงนั้นคืนมาแล้วต้นทุนเรื่องแบบต้นทุนเรื่องค่าผลิตอะไรก็แล้วแต่ได้คืนมาแล้วเขาสามารถดั้มราคาลงมาได้เหมือนกันบล็อกเครื่องตัวใหม่ตัว 2021 ถึงปัจจุบันเนี่ยมันกี่ปี4 ปีเองอะ 4-5 ปีเอง มันเป็นอะไรที่ใหม่กว่า เขาก็ต้องเอาต้นทุนทุกอย่างคืนก่อนถึงมันจะมีราคาที่ถูกกว่าทุกอย่างมันเป็นตามวัฏจักรหมดเลยพอเข้าใจปะอันนี้คือเรื่องจริงที่พี่อยากให้ทุกคนฟังวิดีโอนี้ และก็คิดตามนะครับผมมันมีสาระความรู้ทุกวิดีโอนะและที่สำคัญซื้อที่ไหนถามที่นั่นอันนี้ในมุมมองของช่างทุกคนที่เขาโพสต์ทุกวันนะซื้อที่ไหนควรถามที่นั่นเพราะว่าของแต่ละที่ไม่เหมือนกันถ้าพี่ไปติของว่าอันนี้ไม่ได้อันนู้นไม่ได้แคมเบอร์นี้ไม่ได้หัวฉีดเบอร์นี้ใช้ไม่ได้เท่ากับว่าพี่ไปติของเขาถูกไหม น้องก็ต้องมองว่าไปติของเขาบางคนหวังไม่ดีก็แคปไปส่งไปให้ช่างอีกคนเนี่ยช่างอีกคนเขาบอกว่าไม่ดีนู่นนั่นกลายเป็นว่า พี่มีศัตรูโดยไม่รู้ตัวแนะนำว่าซื้อที่ไหนถามที่นั่นส่วนอะไรของลูกค้าพี่ที่สั่งที่พี่ 100% พี่ตอบพี่เซ็ตพี่ทำให้ทุกอย่างรับรองว่าวิ่งได้ทุกชุด ตามที่ต้องการแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะอันนี้คือใจความสำคัญและทุกอย่างที่พี่พูดมาเนี่ยพี่อยากให้ทุกคนคิดตาม ทั้งมุมมองของช่างด้วยทั้งมุมมองของลูกค้าด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ทักทางใดทางหนึ่งพอไม่ต้องทักทางมาสองทางหรอกนะครับผมเดี๋ยวตอบเองใจเย็นนะครับผมส่วนติดตามวิดีโอก็ ช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมช่องเดียวนะช่องใครติดตามช่องเก่ามาติดตามช่องใหม่นะแล้วก็ TikTok ช่างตู่วัดหานนะครับก็ประมาณนี้นะใครอยากสั่งอะไรก็ตามที่พี่บอกนะครับ พี่บอกเนี่ยเพราะพี่รักทุกคนนะปกติพี่ไม่มาบอกให้เสียเวลาหรอกอันนี้พี่บอกเพราะพี่รักทุกคนเพราะพี่ถือว่าทุกคนชอบรถเหมือนกันให้เตือนสติไว้ก็ประมาณนี้นะแต่งรถแต่งตามงบดีที่สุดนะครับผมเอางบที่เราไหวเอางบที่เราไปได้ดีที่สุดมันจะไม่ลำบากทั้งช่างไม่ลำบากทั้งตัวเองนะครับประมาณนี้นะโอเคฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อวัยรุ่นรักทุกคนไปแล้วโจ๊ะโจ๊ะ